สวัสดีค่ะ แฟนเพจบูโรทั่งทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เริ่มต้อนรับศักราชใหม่นะคะ กันกับ Dodge ปี 1941 คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ หลายๆคนคงถูกใจนะคะ กับสายลุยสาย adventure นะคะ เนื่องจากเป็นระบบ 4 wheel นะคะ คันแรกที่นำมาใส่ใน COE ของบูโรทั่งนะคะ มาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะว่าปู่Dodge COE เนี่ย สวยขนาดไหนนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตัดกับสีแดงแก้วนะคะ แล้วก็มีงาน airbrush นะคะ ทั้งคันนะคะ ตกแต่งด้วยตัวท่อไอเสียนะคะ ตกแต่งนะคะพ่นด้วยสีดำ super black นะคะ งานสแตนเลสงานโครเมียมทั้งหมดนะคะ เป็นพ่นสีดำ super black ทั้งหมดนะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ เห็นสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ใช้งานกันอย่างไรนะคะ เราจะพามาดูให้รู้กันในวันนี้นะคะ กับระบบสไลด์ด้านหลังนะคะ ที่ ใช้ขนส่งบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์ต่างๆนะคะ ว่าใช้งานได้ง่ายและสะดวกขนาดไหนนะคะสำหรับงาน custom ฝีมือบูโรทั่งนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ วันนี้เป็นการถ่ายทำแบบ real ๆนะคะกนกอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ การทำงานแบบใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูกระบะท้ายด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ย ก็จะทำงานด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ ควบคุมด้วยระบบรีโมทอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวแผ่นพื้นกระบะเนี่ยเริ่มยกขึ้นแล้วนะคะ โดยการควบคุมด้วย การกดรีโมทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเดินทางหรือออกทริปนะคะ เพียงคนเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้งานสไลด์นะคะ ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าตัว กระบะเนี่ย ลงมาแล้วนะคะ ถ้า เราต้องการขนพวกบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์เนี่ย ก็นำตัวรถ ของเรานะคะ เลื่อนแผ่นตัวล็อกล้อด้านบนนะคะ แล้วก็ สไลด์ขึ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะลองให้สไลด์ขึ้นดูนะคะกนกจะไม่ขอนำตัวล็อกล้อลงด้านล่างนะคะ เพราะว่ากนกถ่ายคนเดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เดี๋ยวกดรีโมทนะคะ เพื่อที่จะนำแผ่น กระบะขึ้น เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ กับงาน custom นะคะ กระบะสไลด์นะคะ ของ Burotang นะคะ ระบบสายไฟระบบควบคุมทั้งหมดเก็บไว้ในกล่องนี้นะคะ เรา ทำกล่องขึ้นมานะคะ ให้อยู่ ด้านข้างตัวรถนะคะ เพื่อกันน้ำกันฝุ่นนะคะ และง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีสายไฟต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ กับการใช้งานระบบสไลด์นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ขอเสนอเป็นคลิปสั้นๆเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะเป็นโปรเจกต์ไหน รอติดตามชมได้นะคะ ที่ Burotang ที่นี่ที่เดียวค่ะ